เจริญในธรรมญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็จะมาแสดงธรรม ซึ่งเป็นแก่นของพระศาสนา เป็นเรื่องของ มรรคผลนิพพานในชาตินี้ เป็นเรื่องของการที่พวกเราจะต้อง พาจิตของพวกเราให้ตื่นรู้อยู่ภายใน เพื่อจิตของพวกเราเขาจะได้เห็นความจริง พระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมะมีอยู่แล้วที่จิต ธรรมะประเภทที่หนึ่งคือ ธรรมะที่เห็นอาการ ที่กระเพื่อมเหล่านี้ มันเป็นอนัตตา จิตของ ผู้ใดที่ตื่นรู้อยู่ภายในเห็นอาการนี้ อาการที่กำลังรับรู้นี้อาการที่มากระทบนี้ เห็นอาการรู้อาการคิดปรุงนี้ มัน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ใครด้วยและมันก็ไม่ใช่อะไรด้วย มันเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งและมันก็ไม่ได้มีตัวตนด้วย เห็นได้แบบนี้ด้วยจิตนี่คือปัญญา นี่คือเห็นธรรม ประเภทที่หนึ่ง ให้จิตเห็นได้นะเห็นได้เมื่อไหร่มันจะจบเลย พุทธภาวะจะโผล่ขึ้นมา พอสิ้นเสียง มันก็ว่างไม่มีอะไร พอมีเสียง มันก็รับรู้ของมันแล้วมันก็ว่างเมื่อไม่มีอะไร ดูดีๆพวกเราแค่นั่งฟังพระอาจารย์งั้นหลับตาสังเกตความรู้สึกอยู่กลางจิตดู เห็นไหมมันว่างไม่มีอะไรพอสิ้นเสียง พอมีเสียงมันก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกเป็นคำเป็นคำของมัน พอสิ้นเสียงมันก็ว่างไม่มีอะไร ไม่ต้องไปสร้างอยากได้ความว่างไม่ต้องไปฝึกให้มันว่าง ไม่ต้องไปรักษาความว่างของจิต ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาไม่ต้องใช้สมองไม่ต้องไปคิด มีหน้าที่แค่รู้สึก ตั้งความรู้สึกอยู่กับอะไรบางอย่างของเนี่ยเสียงเนี่ย พวกเราเพียงแต่ตั้งความรู้สึกอยู่กับเสียงนี้ มันจะมีแต่รู้สึก อยู่ดีก็มีเสียงรถวิ่งผ่านไปปุ๊บมันจะรู้สึก แต่มันไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร มันไม่ใช่เสียงรถนะมันไม่มีใครวิ่งผ่านไปผ่านมาแต่มันรู้สึกถึงอะไรบางอย่างซึ่งไม่มีภาษาพูด พวกเราจะเข้าใจโลกวิมุตติ นี่ขอพูดให้เป็นสองลักษณะนะให้มนุษย์ได้เข้าใจนะแต่จริงๆแล้วมันไม่มีวิมุตติไม่มีสมมุติมันไม่มีอะไรมันมีแต่ความบริสุทธิ์ มันไม่แบ่งแยกอะไรหรอกแต่ขอพูดให้มนุษย์ได้เข้าใจ พอดันมาเชื่อว่าเป็นมนุษย์ <laughs> พยายามจะถอดถอนความเป็นมนุษย์ให้พวกเราฟัง พยายามจะถอดถอนความเชื่องมงายที่พวกเราถูกอวิชชา ปัจจยาสังขารา อวิชชามันหลอกหลอนพวกเราจนพวกเราไหลจมยึดจิตตสังขาร พระอาจารย์จะถอดถอนมันให้ดู ดูต่อนะ ไอ้สิ่งนั้นมันไม่มีชื่อเสียงเรียงนามมันมีแต่รู้สึก เวลารถวิ่งผ่านเนี่ยมันจะรู้สึก สักพักหนึ่ง มันมีอะไรบางอย่างเหมือนยุงบินเข้ามาใกล้ๆเราดังแอ๊ บินรอบๆใกล้ๆหูเรา มันรู้สึก มันมีภาษานะว่าอะไรเป็นอะไรมันไม่มี มันไม่มีภาษาอะไรมันมีแต่รู้สึกมันมีแต่รู้ว่างั้นเถอะเพราะจิตเป็นธาตุรู้ มันมีแต่รู้ แล้วมันก็กลืนน้ำลายมันก็รู้ถึงอาการนี้ แล้วมันก็มีลมหายใจเข้าออกมันรู้อาการนี้ ไอ้สิ่งนี้มันไม่มีภาษามันไม่มีลมมันไม่มีกลืนน้ำลายมันไม่มีอะไรสักอย่างมันมีแต่รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่มันคือมันมีอะไรบางอย่างมากระทบ ให้จิตได้รู้มันก็ทำหน้าที่แค่รู้ สังเกต แค่นี้แหละดูดีๆพอสิ้นเสียงเห็นไหม มันว่างมันไม่มีอะไร เห็นไหม พอมีเสียงมากระทบไหม มันก็รู้ ของมันอีกละ แล้วก็ว่างไม่มีอะไร ไม่ต้องไปอยากได้ความสงบมันสงบอยู่แล้ว ไม่ต้องไปอยากให้จิตมันว่างมันว่างอยู่ตลอดของมัน ไม่ต้องไปฝึกสติสมาธิปัญญาเพราะมันรู้ของมันอยู่ตลอดมันตั้งมั่นของมันอยู่ตลอดแล้วมันก็เข้าใจด้วยตัวของมัน เมื่อได้ตื่นรู้อยู่ภายในมันจะเกิด ทั้งศีลทั้งสติทั้งสมาธิทั้งปัญญามันจะมีบริบูรณ์อยู่ ทุกขณะอยู่กับเราตลอดเวลาเลย จะพูดถึงธรรมะประเภทที่สอง พวกเราจะรู้ธรรมเห็นธรรมก็ตรงนี้แบบแรกเห็นความเป็นอนัตตาแล้วนะ แบบที่สองเราจะเห็นว่า มันมีแต่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ เราจะเห็นแต่ความที่มันไม่ได้เป็นอะไรเลย ขณะที่เสียงนี้กระทบ มันก็ไม่ได้เป็นอะไร ขณะที่สิ้นเสียง มันว่างไม่มีอะไรนี้นะ มันก็ไม่ได้เป็นอะไร ขณะที่มีเสียงมากระทบ มันก็ไม่ได้เป็นอะไร มันมีการรับรู้ แต่มันรับรู้แบบไม่ได้เป็นอะไร พอสิ้นเสียง มันก็ไม่มีอะไร มีเสียงมากระทบมีอาการรับรู้แต่มันไม่ได้เป็นอะไร มันไม่มีอะไร พอสิ้นเสียงไม่มีอะไรมากระทบ อาการรู้สลาย สิ่งที่มากระทบก็ไม่มี พวกเราเรียกตรงนี้ว่ามันว่างมันไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไร ไม่ต้องไปเรียกมันว่าเป็นความว่างก็ได้ มันเป็นความว่างเปล่าที่ไม่ต้องการภาษามาบอกว่ามันว่างเปล่า มันรู้ด้วยธรรมชาติของมันโดยที่ไม่ต้องเอาภาษามาบอกว่าใครรู้ มันไม่ต้องการภาษาธรรมชาติมันเป็นวิมุตติ มันเป็นธรรมชาติที่เป็นต้นกำเนิดของธาตุปรุงแต่งทั้งหลาย แค่นั้น รูปธาตุเป็นธาตุปรุงแต่งนามธาตุก็เป็นธาตุปรุงแต่ง นามธาตุก็คือความคิดนึกอารมณ์อาการ ที่กระเพื่อมอยู่ตลอดนี่คือนามธาตุ รูปธาตุก็คือไอ้ก้อนนี้หรือวัตถุธาตุทั้งหลาย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมาจากธรรมธาตุ จากธาตุต้นกำเนิด นั่นก็คือจิตของพวกเรา พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่ามโนบุพพังขมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยา ธรรมธาตุนี้มีมาก่อนทุกสรรพสิ่ง จำไว้นะ ทุกสรรพสิ่งมีขึ้นมาได้เพราะมีธรรมธาตุนี้ มันเป็นใหญ่เป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จได้ก็ด้วยธรรมธาตุนี้เลย นี่พูดชัดมากแล้วนะเนี่ย ที่พูดมาทั้งหมดนี้นี่คืออาการ ที่มันกระเพื่อมนะเนี่ย มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงนะ มันไม่ใช่เสียงด้วยมันไม่มีใครกำลังพูดมันไม่มีใครกำลังฟัง มันมีแต่รู้สึก รู้สึก ว่ามีชีวิตอยู่ มันมีแต่ชีวิต เนี่ยพูดอย่างนี้ดีกว่า มันมีแต่ชีวิตที่มันมีอยู่ตลอดเลย ขณะที่มีอะไรมากระทบจิตเราตอนนี้ดูสิ มันก็มีชีวิต พวกเราสังเกตดูนะกึ่งกลางจิตเรา เสียงนี้ไปกระทบจิตพวกเรา เราเห็นถึงชีวิตไหม มันรับรู้ใช่ไหม แล้วมันก็มีชีวิต แต่มันก็ไม่ได้พูดว่ามันเป็นชีวิตแล้วมันก็ไม่ได้พูดว่ามันรับรู้เข้าใจไหม พอสิ้นเสียง มันก็เหลือแต่ชีวิต ที่ไม่มีทั้งการรับรู้และสิ่งที่มากระทบ มันมีก็แต่ชีวิต ไอ้ชีวิตนี่มันไม่มีรูปร่างมันว่างเปล่าใส บริสุทธิ์ อะไรก็ตามที่มันไม่มีภาษา มันไม่มีเรื่องราว มันมีแต่ชีวิตอยู่อย่างนั้น นั่นแหละ ธรรมธาตุ นั่นแหละธรรมะ ธรรมมีสองลักษณะแค่นี้ บรรลุธรรมก็คือเข้าถึงธรรมะสองข้อนี้ แบบใดก็ได้ เราจะเห็นให้ได้ว่าไอ้ความคิดนึกอารมณ์อาการรู้นี้ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา มันทำงานของมันเองเห็นมันเป็นธรรมชาติปรุงแต่งแปรปรวนเปลี่ยนแปลงที่มันบังคับไม่ได้ไม่ใช่เราไม่ใช่ใคร ไม่มีตัวตนเห็นแบบนี้ก็ได้เรียกว่าเห็นอนัตตา อย่าไปให้ค่าเลยว่าเป็นอนัตตา <laughs> มันเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะเพราะมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น พวกเราเห็นอาการปรุงแต่งเหล่านี้ว่ามันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น ไร้ตัวไร้เจ้าของเห็นได้เมื่อไหร่นี่คือเห็นธรรมะประเภทที่เรียกว่าเห็นอนัตตาเห็นได้ พุทธาภาวะก็โพล่งนี่แบบที่หนึ่งนะ อีกแบบหนึ่ง แบบที่หนึ่งนี่เป็นแบบที่พวกเราอาศัยการเห็นอาการ เขาเรียกว่าเห็นธรรมในธรรมเห็นความเป็นอนัตตาในสภาวะปรุงแต่ง นี่ก็เรียกว่าการเห็นแบบที่หนึ่ง อาศัยการปรุงแต่งนะเห็นว่าการปรุงแต่งมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้แหละ มันเป็นเช่นนี้แหละเข้าใจไหม เสียงเนี่ยที่พูดอยู่เนี่ยมันเป็นเช่นนี้แหละ มันไม่ใช่เสียงหรอกมันเป็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นเช่นนี้ เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนี้ โลกใบนี้เขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนี้ สัตว์ใหญ่กินสัตว์น้อยเขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนี้ ดิ้นรนแสวงหาเบียดเบียนเขาก็เป็นของเขาอยู่เนี้ยในโลกสมมุติเนี่ย โลกสมมุติเขาก็ปรุงแต่ง วุ่นวายอยู่กับเรื่องราวต่างๆที่ตัวเองปรุงขึ้นมา สร้างเรื่องปรุงขึ้นมาเองแล้วก็วุ่นวายกับสิ่งที่ตัวเองปรุงกันเอง สร้างสมมุติขึ้นมาแล้วก็วุ่นวายกับสมมุติแล้วก็ทุกข์ไปกับสมมุติติดหาทางออกไม่ได้ ในโลกแห่งสมมุติ กินก็เป็นสมมุตินอนก็เป็นสมมุติหายใจอยู่ก็เป็นสมมุติพูดอยู่เนี่ยก็เป็นสมมุติฟังอยู่ก็เป็นสมมุติภาษาที่ใช้นี่สมมุติ โลกใบนี้ก็เป็นภาษามาเรียกว่าสิ่งนี้เรียกว่าโลกทั้งๆที่มันไม่มีชื่อเรียกว่าโลกมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ธรรมชาติทั้งหลายสิ่งนี้ไม่ใช่ต้นไม้แต่เราก็ภาษาสมมุตินี้มาบอกว่านี่คือต้นไม้ นี่คือมะละกอ เอาภาษาสมมุติไปใส่กับทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่านามธรรมให้ค่ารูปธรรม นี่แบบที่หนึ่งนะเห็นธรรมแบบที่หนึ่ง เห็นว่า สภาวะทั้งหลายมันเป็นอนัตตานั่นเอง แบบที่สองคือเห็นว่ามันไม่ได้เป็นอะไร เข้าใจไหม มีแต่ชีวิต จะมีอะไรมากระทบหรือไม่มีอะไรมากระทบมันก็มีชีวิต ตอนที่เรานอนหลับ มันก็มีชีวิต หลับลึกเลย ตอนนั้นมันไม่มีการปรุงแต่งอะไรมันหลับลึกแล้วมันหายไปหมดเลย มีชีวิต พอตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตื่นยันหลับ มันก็มีชีวิตวุ่นวายมากเลยแต่ตื่น ต้องหาอยู่หากินดิ้นรนทะเลาะเบาะแว้งกับเจ้านายกับลูกน้องโอ้โหกว่าจะเคลียร์งานเสร็จแต่ละวันกลับมาบ้านก็โอ้โหเพลีย มากินข้าวก็ยังดีกินข้าวกับครอบครัวมีความสุขแล้วก็ดูหนังดูอะไรหน่อยก็นอน วุ่นวายทั้งวันเลยแต่มันก็มีชีวิตเหมือนเดิมมันนะ ชีวิตมันไม่เคยวุ่นวายนะชีวิตมันเหมือนเดิมมันแหละมันมีชีวิตเหมือนเดิม พอนอนหลับมันก็มีชีวิตของมันเหมือนเดิม พอตื่นขึ้นมาวุ่นวายก็มีชีวิต จะวุ่นวายจะหัวเราะมีความสุขมากเลยก็มีชีวิต จะทุกข์มากก็มีชีวิตจะสุขมากก็มีชีวิต จะทำอะไรในด้านบวกด้านลบมันก็มีชีวิต มันก็ไม่ได้เป็นอะไร พวกเราฟังธรรมะวันนี้ อย่างตามไม่ดีนะ อาจารย์จะพูดธรรมะที่เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่แปลกๆให้พวกเราฟังแล้วมันแปลกๆมากๆไม่มีใครบนโลกใบนี้มาพูดให้พวกเราฟังแปลกๆใช่ไหม ฟังเข้าใจให้ได้นะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้มันไม่มีอยู่จริงอะ เข้าใจไหมเนี่ย มันมีก็แต่ชีวิต เพราะที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอนัตตาทั้งสิ้น เห็นธรรมในธรรมไม่ได้นะ เห็นความเป็นอนัตตาในสภาวะนี้ให้ได้เนี่ยที่มันปรุงอยู่เนี่ย จะว่าไป ถ้าพวกเราเห็นว่าสิ่งนี้นะมันปรุงของมันเองเนี่ย มันปรุงของมันเองเป็นภาษานี้ของมันเอง มันรับรู้ของมันเองมันเข้าใจภาษานี้ของมันเอง มันคิดคำนวณทำความเข้าใจของมันเอง มันรับรู้ของมันเองมันรู้ของมันเองมันเข้าใจของมันเอง นี่คือลักษณะที่เรียกว่าอนัตตาเห็นธรรมประเภทแบบนี้ การสอนโลกส่วนมากก็สอนแบบนี้แหละแค่นี้แหละ สอนให้พวกเราเห็นอาการทั้งหลายมันเป็นอนัตตาก็เรียกว่าเห็นธรรมในธรรม นี่สอนมนุษย์ สอนให้เห็นไอ้สังขารปรุงแต่งเหล่านี้มันเป็นอนัตตาแค่นั้นเพื่อจิตจะได้ไม่โง่ไปยึดมัน จิตจะได้กลายเป็นธาตุบริสุทธิ์ดังเดิม เพราะอวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะ จิตไม่รู้จิตก็เลยไปอาศัยการปรุงแต่งแค่นั้นเอง พอเราตัดการปรุงแต่งทิ้งไปเลิก อันนี้อุปมานะ มันเลิกความคิดไม่ได้มันคิดมันทั้งปีทั้งชาตินั่นแหละแต่แค่เล่าให้ฟังในอีกมุมนึง ว่าเราไม่มีความคิดเลยนะ มันมีแต่รู้สึกรู้สึก มันเป็นความรู้สึกที่มีชีวิตอ่ะ มันมีแต่ชีวิตชีวิตรู้สึกขณะที่เรารู้สึกนั่นแหละชีวิต มีความรู้สึกถึงชีวิตขณะหนึ่งขณะหนึ่งขณะหนึ่งแค่นั้นเอง พอมีเสียงมากระทบเนี่ยมันรู้สึกถึงชีวิตขณะหนึ่งเข้าใจไหมตอนที่เรานอนหลับมันไม่รู้สึกถึงชีวิตนะแต่มันมีชีวิตอยู่นะ ตอนที่เรานอนหลับลึกมันหายไปหมดเลยนั่นแหละจิตเรา เป็นจิตแท้ๆของพวกเราเลย แต่มันไม่มีความรู้สึกถึงชีวิต แต่มันมีชีวิตอยู่อย่างนั้น จิตมันเป็นแบบนั้น ทีนี้พอมีอะไรมากระทบปึ๊ก มันสะดุ้งขึ้นมากึกมันรู้สึกนั่นแหละชีวิตเกิดขึ้นตอนนั้นแหละ มันเกิดความรู้สึกขึ้นมาขนาดหนึ่งมีชีวิตขึ้นมาขนาดหนึ่งฟึบ <laughs> แล้วมันก็เริ่มรู้สึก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 กับสิ่งต่างๆที่ มันกระทบ ตั้งแต่พวกเรารู้สึกปุ๊บก็เริ่มลืมตาเริ่มเอี้ยวตัวเริ่มปิด นาฬิกา แล้วพวกเรา ก็เริ่มลุกขึ้นแล้วก็เริ่มเก็บที่นอนแล้วก็เริ่มเดินเซซ้ายเซขวาเริ่ม แค่ขี้ตาเริ่มเดินเข้าห้องน้ำเปิดไฟแสบตาเริ่มแปรงฟันเริ่มขับถ่าย อาบน้ำมันมีแต่รู้สึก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 ขณะหนึ่งขณะหนึ่งรู้สึกว่ามีชีวิต รู้สึกถึง ชีวิตที่มันไม่มีภาษา มันมีแต่ความรู้สึกรู้สึกรู้สึกขณะหนึ่งขณะหนึ่ง ตั้งแต่เกิด จนวันสุดท้ายของชีวิตเรามันมีแต่ชีวิตขณะหนึ่งขณะหนึ่งพวกเราเรียกตรงนี้ว่าจิตหนึ่ง จะเรียกอะไรก็ช่างมันนะ นี่เล่าให้ฟัง ว่ามันไม่มีใครเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เลยมันไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันไม่มีอดีตมันไม่มีอนาคตมันไม่มีเราโกรธเกลียดกันอาฆาตพยาบาทดีชั่วถูกผิด มันไม่ไปไม่มาธรรมธาตุเนี่ยมันไม่เกิดไม่ดับธรรมธาตุเนี่ย มันไม่มืดไม่สว่างไม่สูงไม่ต่ำไม่กินพื้นที่มันกลืนไปกับทุกสรรพสิ่งและชีวิตเนี่ยไอ้ธาตุชีวิตเนี่ย จิตของพวกเราเนี่ย มันไม่มีบุญบาปดีชั่วกุศลอกุศล ไม่มีภาษาสมมุติใดๆมันมีแต่รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่พูดไม่ได้เพราะมันไม่มีเรื่องราวมันไม่มีการปรุงแต่งอยู่ในเนี้ย เนี่ยโลกวิมุตติเป็นแบบเนี้ย ในวิมุตติเนี่ยมันมีแต่ มันอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์เหนือบุญเหนือบาปเหนือกุศลเหนืออกุศลเหนือการปรุงแต่งทั้งปวง มันพ้นไปจากทุกอย่างเลยอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในกฎไตรลักษณ์ด้วย มันไม่ได้อยู่ในกฎอะไรอะไรอะไรเลย มันมีแต่ชีวิต พวกเราเข้าใจไหม มันเป็นชีวิตที่ไม่มีรูปร่างมันเป็นปรมังสุขขังมันยิ่ง มันเป็นความสุขอันยิ่งมันเป็นการเลิศมันเป็นความเลิศอันยิ่งมันเป็นความบริสุทธิ์อันยิ่งมันไม่ต้องไปสร้างมันขึ้นมามันไม่ต้องไปรักษาจิต มันไม่ต้องไปปฏิบัติมันไม่ต้องไปปฏิแบกอะไร มันไม่ต้องไปทำอะไรเพื่อหวังเอาอะไร เพราะมันไม่มีใครไม่มีอะไรอยู่ในนั้นมันบริสุทธิ์อยู่อย่างนั้นน่ะ มันพ้นจากทุกทั้งปวงแล้วมันเป็นอยู่กับพวกเราตลอดมันอยู่กับพวกเราทุกขณะจิตมันเป็นอากาลิโกไม่เกี่ยวกับการเวลาสถานที่เนี่ย นี่คือ ธรรมะ ประเภทที่สอง แบบสองเนี่ยเป็นแบบที่ ปราชญ์ผู้มีปัญญามากๆเนี่ยแค่ยังเข้าไป ถึงชีวิตที่มันไม่ได้เป็นอะไร ยังเข้าไปถึงความไม่เป็นอะไรกับอะไร พวกเราเพียงแต่ตั้งความรู้สึกอยู่ภายในเรียกว่าตื่นรู้อยู่ภายเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยที่อาจารย์สอนอยู่ตอนนี้ เอาเป็นว่าเพียงแต่พวกเราตั้งความรู้สึกอยู่ภายในน้อมหลักธรรมนี้เข้าสู่จิตภายในของเราว่ามันมีแต่รู้สึกเนี่ยมันรู้ตลอดเลยเนี่ย มันมีแต่รู้ที่มันรู้ของมันเองตลอดแล้วมันรู้แบบว่ามันมีชีวิตอ่ะ มันมีธรรมชาตินี้มันมีชีวิต ธรรมชาติของ ไอ้ความคิดนี้มันก็มีชีวิตมโนภาพก็มีชีวิตอารมณ์ก็มีชีวิตอาการรับรู้มันมีชีวิตเพราะมันเกิดมาจากธาตุชีวิต เข้าใจไหมเนี่ย นามธาตุ มันมีชีวิต เพราะมันเกิดมาจากธาตุชีวิต และรูปธาตุก็มีชีวิตเพราะมี ธาตุชีวิตไปอาศัย เมื่อจิตของพวกเรา ถูกดึงออกจากร่างกาย รูปธาตุมันจะไม่มีชีวิต พวกเราเข้าใจไหม ไอ้ก้อนเนี้ยถ้าเอาจิตออกนะไอ้ก้อนเนี้ยมันจะล้มเลยแล้วเน่าเลย เพราะมันไม่มีชีวิตมาอาศัยอยู่ในธาตุก้อนร่างกายนี้ มีหูก็ไม่ได้ยินเสียงมีสมองก็คิดไม่ได้ เพราะมันไม่มีธาตุชีวิตไม่มีธาตุรู้ เมื่อเอาจิตมาเข้ามาในร่างกายร่างกายมันจะได้ยินเสียงทันทีมันจะรับรู้ได้หมดเลยมีความรู้สึกมีเวทนาเจ็บปวด สุขทุกข์ แต่พอเอาจิตออกจากร่างกายนะ มันเหลือแต่ นามธาตุที่มีชีวิต มันกระเพื่อมรับรู้ของมันเอง แล้วมันก็คิดก็นึกก็ปรุงทำความเข้าใจทุกอย่างเอาเองของมันเองหมดเลยเหมือนพวกเราเรียกว่าดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณเนี่ยมันมีชีวิต เพราะมันมีจิตซึ่งเป็นธาตุชีวิตแต่มันกระเพื่อมปรุงแต่งไปตามอาการที่มันหลงอยู่ มันชอบคิดแต่เรื่องโกรธมันก็เกิดเป็นอารมณ์ของอบาย มันชอบคิดแต่เรื่องเศร้าหมองสร้อยเศร้าหงอยเหงา เสื่องซึมมันเกิดจากการท้อแท้เสียใจที่คนรัก เขาไม่รัก <laughs> กลายเป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่เป็นผี บางทีก็พวกเราก็ปรุงแต่งติดจมอยู่กับความสุข คิดแต่เรื่องความสุขนั้นๆเช่น มีอาการที่เรียกว่าจิตสงบลงไปเกิดปีติมีความสุขจมไปกับความสุขนี้ มันก็ไปเกิดรูปร่างเป็นรูปร่างผู้ที่เรียกว่าเป็น สุคติ เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็น อะไรก็แล้วแต่นะ ที่พวกเรา เชื่อว่ามันมีตัวตน มนุษย์เอ้ย มันไม่มีอะไรมีตัวตนแต่ไปปั้นให้มันมีตัวตนเพราะอวิชชา เสียงนี้ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงนะเนี่ยเสียงนี้ แต่มนุษย์ดันเชื่อว่าเสียงนี้มีตัวตน จะว่าไปแล้ว อาบน้ำดีกว่าไหมพวกเราอาบน้ำจะได้ตื่น อาบน้ำจะได้สดชื่นแล้วค่อยมาฟังธรรมะต่อ สัตว์โลก มันมีแต่ ธาตุชีวิต ที่มันไม่มีเรื่องราวไม่มีภาษาบริสุทธิ์อยู่ตลอดอนันตกาล มันพ้นจากทุกข์ทั้งปวงมันพ้นจากวัฏฏะสงสาร แค่พวกเราน้อมมาตื่นรู้อยู่ภายใน สังเกตเห็นธรรมชาติ ปล่อยให้ธรรมชาติทั้งหลายเขาทำหน้าที่ของเขา เราเป็นธาตุชีวิต ที่รู้ทุกอย่างเลย แต่ไม่เกี่ยวข้องกับ ทุกอย่างเช่นกัน มันรู้มันก็รู้ของมันเอง พวกเราสังเกตดีๆนะ พวกเราจะเห็นอาการที่มันรับรู้ของมันเอง มันเป็นความรับรู้ที่มีชีวิตที่สะอาดบริสุทธิ์อยู่อย่างนั้น แล้วมันก็มีอาการกระเพื่อมรับรู้ เรื่องราวต่างๆมีความหมาย มีเสียงมีความคิดมีมโนภาพมีอารมณ์ มันเป็นอาการที่มัน มีชีวิตของมันอยู่อย่างนั้น มันคิดของมันเองเมื่อได้รับอะไรบางอย่างมากระทบมันรับรู้ของมันเอง แล้วมันก็คิดให้ค่าว่าไอ้เสียงนั้นเป็นอะไรกลิ่นนั้นเป็นอะไร ความรู้สึกนั้นเป็นอะไร แล้วมันก็สลายไปแล้วมีอะไรมากระทบใหม่มันก็คิดขึ้นมาใหม่ หรือบางทีไม่มีอะไรมากระทบมันก็ปรุงขึ้นมา เป็นภาพเป็นเสียงขึ้นมาถึงเรื่องที่ผ่านไปแล้วถึงเรื่องที่ยังมาไม่ถึง มันก็ปรุงเป็นอาการขึ้นมา แล้วมันก็สลายไป เพราะมันไม่มีใครเป็นเจ้าของมัน มันมีก็แต่ชีวิตที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาการ ส่วนอาการก็ ไม่ได้เป็นอะไร มันอิสระจากทุกอย่าง มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับอะไรมันกลืนไปกับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็น เนื้อเดียวกันกับทุกสรรพสิ่ง มันมีแต่ชีวิต ที่มันทำงานของมัน ด้วยธรรมชาติของมัน มันไม่มีเราในธรรมชาติชีวิตนี้และมันไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไร นี่แหละพระพุทธเจ้าตรัสสอนให้พวกเราเห็นธรรมในธรรม เห็นว่าขันธ์ห้านี้รูปธรรมนี้นามธรรมนี้จะเรียกว่ารูปธาตุนามธาตุนี้ เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา หรือพวกเราจะเห็นธรรมไปเลยว่า ธรรมธาตุนี้เขาบริสุทธิ์อยู่อย่างนี้ ธรรมชาติทั้งหลายเขาไม่ได้เป็นอะไร มันพูดไม่ได้มันเป็นวิมุตติมันพ้นไปจากสมมุติ มันอยู่กับพวกเราตลอดอาการรู้อาการแห่งชีวิตนี้ มัน ไม่ต้องแสวงหาไม่ต้องไปปฏิบัติอะไร มันมีอยู่กับพวกเราทุกคนอยู่แล้วเพียงแค่พวกเราตื่นขึ้นมา จาก การไหลยึดการปรุงแต่ง ตื่นขึ้นมา รู้สึกถึงชีวิตที่ไม่มีภาษา ไม่มีเรื่องราว มีแต่ความบริสุทธิ์ ที่ไม่มีการปรุงแต่งใดๆ แค่นี้แหละพวกเราก็จะแจ้ง พวกเราก็จะรู้ว่า จิต ที่พ้นแล้วจากวัฏทุกข์ มันเป็นแบบไหน มันจะเกิดพุทธภาวะโพล่งขึ้นมา จะมากจะน้อยแต่ละคนแตกต่างกัน แต่ประเด็นก็คือมันจะรู้ซึ้งมันจะหมดสิ้นสงสัย พระพุทธเจ้าอยู่ต่อหน้าก็ไม่ถาม มันจะรู้ว่ามันไม่มีอะไรเกิดมันไม่มีอะไรดับ มันไม่มีอะไรกับอะไร มันไม่มีอะไรเลย แสวงหาอะไรกัน มันจะเห็นแต่ความโง่เขลาก่อนหน้าที่ตัวเองเคยหลงมา เมื่อได้ประจักษ์แล้วว่าทั้งหมดมันมี อยู่กับพวกเราทุกคนความบริสุทธิ์เนี่ย วิมุตติมันก็ กลายเป็นเนื้อเดียวกันกับสมมุติทั้งหลายจะว่าเป็นไม่มีวิมุตติสมมุติอะไรหรอก มันกลายเป็นวิมุตติไปหมดเลยเอางี้ดีกว่า มันไม่ได้เป็นอะไร อีกต่อไป นี่แหละ ที่เป็นแก่นของพระศาสนา พวกเรามีธรรมะนี้อยู่กับพวกเราทุกคน ก็สมควรแก่เวลาขอยุติไว้เพียงแค่นี้